วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จัก eighty-eight Rising ภายใต้การบริหารของชอนมิยาชิโร่ eighty-eight Rising มีความใฝ่ฝันที่อยากเชื่อมโยงวัฒนธรรม pop culture ของโลกตะวันออกสู่โลกตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นนิกกี้ RichBrian โจจิ Head in the Cloud คืออัลบั้มเต็มชุดแรกที่ eighty-eight Rising ชวนศิลปินเอเชียทั่วโลกเข้ามาร่วมทำเพลง มีเพลง Lover Boy ของ Phum Viphurit ในเวอร์ชัน eighty-eight Rising ในอัลบั้มอีกด้วยนะ
Darling, I got my trust issues.
จนต่อมาพวกเขาก็สร้างแรงสั่นสะเทือนของวงการเพลงอีกครั้ง ในเทศกาลดนตรีโคเชล่า สองพันยี่สิบสอง เมื่อพวกเขาได้พาฮิคารุอูทาดะ ศิลปินชาวญี่ปุ่นระดับตำนานที่หายหน้าหายตาจากการแสดงสดไปนาน อีกทั้งยังมีเซอร์ไพรส์แฟนๆ เคป๊อปด้วยการพาสมาชิก ทู เอนนี่วัน มาร่วมเวทีเดียวกันอีกครั้ง รวมถึงการแสดงของ Milli แรปเปอร์สาวจากประเทศไทย หลังจากนี้ eighty-eight Rising จะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้กับวงการเพลงอีกบ้าง และเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาเลย